Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นพดล Story Podcast นะครับ วันนี้หยิบหนังสือเล่มหนึ่งมารีวิวนะ หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า The Year of No Nonsense นะครับ เขียนโดยคุณ Meredith นะ Meredith ขอโทษทีนะ Atwood นะ Meredith Atwood ก็บอกว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยซื้อมาตั้งนานแล้วเหมือนกันนะซื้อมาในงานน่าจะ Big Bad Wolf นะครับ เป็นงาน จะเรียกว่ามหกรรม ขายหนังสือส่วนใหญ่เป็นภาษาอังกฤษที่เขาลดราคาแบบ มโหฬารอะไรเงี้ยเล่มหนึ่งเหลือ 150 200 อะไรแบบนี้แต่ก็หนังสือก็จะไม่ได้เป็นหนังสือใหม่อะไรมากมายนะครับ ก็ซื้อมาแล้วก็มาดองไว้เหมือนเดิมนะครับน่าจะ 2 ปี แล้วก็ดองไว้ประมาณปีหนึ่ง หยิบมาอ่านจบเมื่อประมาณสัก เดือนที่แล้วนะครับเดือนที่แล้วแล้วก็มีโอกาสได้เขียนรีวิวไว้นะครับตามชื่อนะ The Year ก็คือปี of no nonsense ก็คือปีที่แบบเลิกทำอะไรไร้สาระ คือมันผมแปลว่า nonsense ว่าไร้สาระแล้วกันนะผมอาจจะแปลไม่ได้ถูกเป๊ะๆนะครับแต่ว่าเรื่อง nonsense ก็คือเรื่องที่มันไร้สาระเรื่องแบบ ทำอะไรก็ไม่รู้อะนะครับ คือเรื่องราวเนี่ยคุณเมเรดิตนะผมจะอ่านว่า อ่านผิดอ่านถูกอยู่เลยนะครับคุณเมเรดิตเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่แบบว่าเรียกว่า ล้มเหลวในชีวิตอะไรทำนองนี้แบบว่าทำอะไรก็ไม่ได้เรื่องได้ราวสักอย่างนะมีครอบครัวก็ความสัมพันธ์ไม่ดีอะไรเงี้ยแล้วก็แบบสุขภาพไม่ดีอะไรหลายๆเรื่องนะจนกระทั่งเขาก็มีแรงฮึดขึ้นมาแล้วเขาก็มาแบบ ปรับชีวิตเขาใหม่ ให้ชีวิตเขาเข้าที่เข้าทางนะครับ ผมอ่านแล้วเนี่ยจริงๆมันเป็นอ่านได้เรื่อยๆนะมันก็เป็นเรื่องเล่ากับชีวิตเขาเขาทำอะไรยังไงแบบไหนเนี่ย ได้ข้อคิดมาทั้งหมด7ข้อนะก็อยากจะมาชวนคุยนะครับ ข้อที่1เนี่ยหนังสือเขียนบอกว่าสิ่งที่เราชอบทำช่วง 20-30 เนี่ยมักจะเป็นสิ่งที่เราจะทำต่อไปตลอดชีวิต อันนี้ผมว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจไม่รู้จริงไม่จริงคือเขาก็ใช้คำว่ามักจะก็ไม่ได้แปลว่าการันตีท่านที่ฟังอยู่ท่านลองคิดดูถ้าท่านมีอายุเกิน30ไปแล้วเนี่ย หรือแบบอายุผมก็50แล้วเนี่ยนะครับลองคิดดูว่าจริงๆแล้วเราเป็นแบบนี้ไหม 20-30 ผมชอบดูฟุตบอลตอนนี้ก็ยังชอบดูฟุตบอลอยู่ 20-30 ผมชอบอ่านหนังสือตอนนี้ผมก็ยังอ่านหนังสืออยู่ แต่มันก็คงมีบ้างแหละไอ้ที่สิ่งที่เราชอบทำ 20-30 แต่ตอนนี้เราไม่ได้ทำบางทีมันด้วยเหตุผลอื่นครับเช่นมันไม่มี แบบนั้นให้เราทำแล้วอะนะครับเช่น ผมอาจจะชอบ ฟังเทปอะไรเงี้ย <laughs> เทปมันไม่มีแล้ว แต่ว่าเราก็ยังชอบฟังเพลงอยู่อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูนะครับเขาก็บอกว่าสิ่งที่เราทำช่วงยุคช่วงนี้ มันจะเป็นความชอบเรา แล้วก็เป็นสิ่งที่เราจะทำตลอดชีวิต ผมในหนังสือเขาไม่ได้บอกนะว่าทำไมต้อง 20-30 แต่ว่าผมตีความเองนะ พยายามทำความเข้าใจเอง เพราะว่า 20 หลังจากเราเรียนจบมันเป็นชีวิตที่เรามีอิสระมากมากกว่าเดิม คือถ้าเกิดเป็นวัฒนธรรมอย่างคนทั่วไปหรืออย่างเราเองเนี่ย เราตอนเด็กๆมันอยากทำหลายอย่างแต่มันไม่ได้ทำไง เพราะว่าพ่อแม่ไม่ให้ทำมั่ง หรืออะไรก็แล้วแต่นะ เรียนหนังสือบ้างอะไรบ้างเนี่ยมันไม่ได้ทำแต่คนวัยอายุ 20-30 คือวัยที่แบบก้าวเข้าสู่การทำงานนะพอการทำงานเนี่ยเราก็มีเงินเดือนของตัวเองมีอะไรของตัวเองเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีอิสระในการคิดในการทำค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะ ทำสิ่งที่ชอบก็จะเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่ชอบมันก็จะติดตัวเราจนกระทั่งเราอายุมากๆขึ้นนะครับ ลองสังเกตตัวเองดูนะครับ ข้อ 2 ครับ ผมเขียนสรุปไว้ว่าความรักที่ไม่มีสติมักจะเป็นความต้องการ หรือการที่เราจะฝากความสุขไว้กับอีกฝ่าย สุดท้ายมันจะกลายเป็นการควบคุมโดยอาศัยคำว่ารักมาบังหน้า นั่นคือสิ่งที่พวกเราชอบทำกับลูกๆ จริงๆ อันนี้มันเป็นคำพูดของคนคนหนึ่งนะครับ ในหนังสือจะจำไม่ได้แล้วต้องขออภัยนะครับ แต่ว่าผมว่ามันได้ข้อคิดดีก็จดมาเป็นข้อคิดนะ คือเขาบอกว่าความรักที่ไม่มีสติเนี่ยคือความต้องการมันคือแบบ want เนี่ยฉันอยากให้เธอทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นนะแล้วเราก็จะฝากความสุขไว้กับอีกฝ่ายคือ ถ้าเธอไม่ทำอันนี้นะ ฉันจะทุกข์ใจมาก ฉันจะไม่มีความสุขเลย ฉันจะแย่เลยนู่นนี่นั่นนะครับบอกสุดท้ายจะเป็นการควบคุมก็คือการ control เขาโดยใช้ความรักมาบังหน้า คือ เพราะฉะนั้นเธอต้องทำนะ ถ้าเธอไม่ทำแสดงว่าเธอไม่รักฉัน เธอไม่รักฉันแล้วเหรออะไรเงี้ย แต่เขาบอกว่าสิ่งนี้เราชอบทำกับลูกๆครับ เออสังเกตนะบางทีพ่อแม่เนี่ยชอบเอาความรักมาเป็นตัวประกัน ถ้าลูกไม่ทำอันนี้แปลว่าลูกไม่รักเรา อย่างนี้แปลว่าลูกเลิกรักพ่อแม่เราใช่ไหม คือลูกไม่มีลูกคนไหนนะที่เขาชอบฟังคำประเภทที่ว่า ไม่รักพ่อแม่เราใช่ไหมเขารักอะ่ะ แต่เขาอยากทำในสิ่งที่เขาต้องการเหมือนกันไง เพราะฉะนั้นเนี่ยพ่อแม่อย่าเอาความรักมาเป็นเครื่องต่อรองครับ จะแนะนำเขาก็แนะนำเขาครับ แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับว่า เขาทำคือเขาไม่รักเรา เขาแค่อยากทำตามความฝันเขา ซึ่งจะถูกจะผิดก็ว่ากันไปนะครับ ก็คุยกันไปนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าเอาความรักมาเป็นมาบังหน้า หรือว่าฝากความรักบอกว่า ถ้าลูกไม่ทำแบบนี้ พ่อแม่ทุกข์มากนะ แบบพ่อแม่จะไม่ไหวนะ แบบอย่างเงี้ย คือเราเอาความสุขของเราไปอยู่กับตัวลูกหมดเลย แล้วลูกเขาก็เครียดนะ บางที มันไม่ใช่สิ่งที่เขาอยากเป็นอยากทำอยาก อะไรสักอย่างอะ่ะ แต่เราก็ใช้ความหวังดี เราหวังดีใช่วิชีวิตเราไง ถ้าเป็นเราเราก็จะทำแบบนี้ไง แต่นี่ไม่ใช่ชีวิตเราไง เขาคือคนอีกคนหนึ่งอะ่ะ เขาก็อาจจะไม่ชอบสิ่งที่เราหวังดีก็ได้ไง นะครับ สอนได้นะผมไม่ได้บอกห้ามสอนนะครับ แต่ว่าก็ต้องดูด้วยนะครับว่าเรากำลังเอาความรักของลูกที่มีต่อเราเป็นตัวประกันหรือเปล่านะครับ มาถึงข้อ 3 ครับ ผมจดสรุปไว้บอกว่าเราไม่จำเป็นต้องเป็นตัวตนตามชื่อที่คนอื่นตั้งให้ หรือตามตัวเลขต่างๆที่ตั้งเอาไว้ คือบางคนเนี่ยเขาจะมาบอกเราว่าโอ้โหคนนี้ฉลาดคนนี้เก่งคณิตศาสตร์ คนนี้จะต้องเป็นหมอที่ดีแน่ๆ คนนี้จะต้องเป็นวิศวกรที่เก่งที่สุดในประเทศแน่ๆ อันนี้คือคนอื่นมาตั้งให้เรา เราไม่จำเป็นต้องเป็นตามนั้นครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมมีประสบการณ์นี่มันเมื่อสมัยผมเด็กๆนะต้องบอกว่าจริงๆคุณพ่อคุณแม่ไม่เคยบังคับให้ผมเป็นวิศวกรหรือเป็นหมอเป็นอะไร แต่ว่า สังคมต้องบอกแบบนี้ ผมก็ไม่โทษสังคมหรอก จริงๆ การได้เรียนวิศวะก็เป็นความภูมิใจในชีวิตของผม อันหนึ่งนะแต่ต้องบอกว่าสังคมมันเป็นแบบนั้นจริงๆในยุคนั้น ยุคนี้อาจจะน้อยลงแล้วพอคุณเรียนเก่งปุ๊บเนี่ยคุณจะเจอคำถามแบบนี้ว่าคุณจะเรียนต่อหมอหรือวิศวะเขาคำถามเขาปลายปิดมากเลย คือคุณห้ามเป็นวิชาชีพอื่นอะคือคุณเกรดขนาดนี้ถ้าคุณไม่เรียนหมอคุณไม่เรียนวิศวะเนี่ย มันคือ question mark ตัวเบ้อเร่อเลย ซึ่งผมเคยมีเพื่อนคนหนึ่ง ต้องตอนนี้กลับมาคิดถึงเพื่อนคนนี้นี่ผมต้องชื่นชมเขาเลยนะ ว่าแบบเขากล้าหาญมากอะเขาเรียนเก่งมากนะครับเขาเรียนเก่งมาก คนเนี่ยดูทรงเขาแล้วเขาต้องเป็นวิศวกรแน่นอนไอ้โทษทีต้องเป็นหมอแน่นอน เพราะว่าเพื่อนๆที่เรียนเก่งๆพอๆกับเขาเนี่ยก็จะหมอหรือไม่ก็ถ้าไม่ชอบหมอก็เป็นวิศวะกันหมดเนี่ย คนนี้เขาไปเรียนอีกคณะหนึ่งครับ ซึ่งทุกคนก็จะงงว่าแบบทำไมเธอแบบไปเรียนคณะนี้อะไรเงี้ยทำไมงงไงคือแบบทำไมถึงไปอ่ะไม่เข้าใจอ่ะแต่ก็ทุกคนก็เหมือนกับไม่กล้าพูดไม่กล้าพูด แต่ว่า ผมเชื่อนะเพื่อนผมก็รับรู้ได้ว่าเหมือนเขาทำอะไรผิดสักอย่างอ่ะ คือมันเป็นการผิดแปลกแตกต่าง ซึ่งถ้ากลับมาคิดตอนนี้นะมันไม่ได้ผิดเลยมันเป็นความกล้าหาญนะครับ ก็อย่างที่เขาบอกนะเราไม่จำเป็นต้อง เป็นตัวตนตามชื่อที่คนอื่นเขาตั้งให้นะครับ ไม่จำเป็น หรือตามตัวเลขต่างๆนะ เธอเป็น CEO เธอต้องทำยอดขายให้ได้ 10 ล้าน100ล้านพันล้านแสนล้านอะไรเงี้ย คือตั้งเป้าอะตั้งได้ไม่เป็นไร แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าตัวตนของเรา ถ้าเราไม่ได้ตามตัวเลขนี้เนี่ย ฉันคือคนที่ล้มเหลว ฉันคือคนที่แย่ ฉันเป็นคนที่ไม่เอาไหนนะครับ อย่าไปถึงขนาดนั้น อ่ะมาถึงข้อที่ 4 ครับ ข้อนี้เป็นข้อแนะนำเกี่ยวกับการเขียน ลงโซเชียลมีเดียนะครับเขาบอกว่า ก่อนจะเขียนอะไรลงในโซเชียลมีเดียเนี่ยลองถามตัวเองว่าสิ่งนั้นมีประโยชน์ต่อคนอื่นหรือไม่ คือถ้าเลือกได้นะ เขียนในสิ่งที่มีประโยชน์จะดีมาก ผมมักจะยึดหลักการนี้เหมือนกันนะครับ ที่จดมาว่าชอบเพราะว่าตัวเองทำแล้วก็เลยรู้สึกว่ามันดีนะ แล้วก็อยากจะแชร์ ทุกครั้งที่ผมจะแชร์อะไรลงไปใน Facebook เนี่ยต้องบอกว่าสิ่งที่ผมเขียนนะผมมักจะเชื่อว่ามันเป็นข้อคิดที่ดี อย่างตอนนี้ที่ผมอัดอยู่เนี่ย ผมก็เขียนลง Facebook นะ มันมีอยู่ 7 ข้อเนี่ย ผมก็เขียนลง Facebook แล้วผมก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคนอื่น เพราะนั้นถามตัวเองว่ามีประโยชน์ไหม ถ้าไม่มีจะเขียนเพื่ออะไร อันนี้เป็น question mark นิดนึงนะ ไม่ได้ห้ามเขียนนะ บางทีคนอยากจะระบายก็เขียนได้นะครับ เบื่อจังเว้ยทำไมจะเขียนไม่ได้ แต่ว่าเขียนแล้วไม่มีประโยชน์เนี่ย มันก็ ก็เป็น question mark คือก็ไม่ได้ผิดอะไร แต่ว่าเขียนบ่อยๆ มันก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ ที่แย่กว่านั้นคือเขาบอกว่าให้คิดว่าเราใครจะได้รับผลกระทบทางลบจากสิ่งที่เราเขียนหรือไม่ อันนี้เป็นอีกประเด็นหนึ่งเลยนะครับ คือบางทีมันไม่ใช่แค่เบื่อจังโบ้ยนะ มันแค่บ่นเฉยๆไง แต่ถ้าเกิดไปเขียนทำนอง โจมตีคนอื่นเขา คนนี้มันไม่ได้เรื่อง คนนี้มันห่วย คนนี้มันแย่อะไรเงี้ย คือการทำแบบนี้ผมคิดว่ามันเป็นการสร้างศัตรู ส่วนหนึ่งคือการสร้างศัตรู อีกส่วนหนึ่งก็คือบางทีมันทำให้คนที่เราไปว่าไปด่าเนี่ยทำให้เขารู้สึกแย่เขารู้สึก down ทั้งๆที่จริงๆแล้ว มันอาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้นก็ได้หรือยังไงก็ตามนะครับ อันนี้คือส่งผลกระทบทางลบจากคนที่อ่านเลยนะครับ หรือ ส่งผลกระทบทางลบจากตัวกับตัวเองก็ได้นะ คือบางทีเขียนแล้วแบบเขียนไปเขียนมากลายเป็นว่าคนทัวร์มาลุมลงเราเงี้ย ก็ไม่รู้จะทำเพื่ออะไรนะ ยกเว้นเหงา นะครับ อีกอันนึง เรื่องที่การเวลาโซเชียลมีเดียบางทีไม่ได้เขียนเองไงแชร์มาแชร์มา เขาบอกก่อนที่จะแชร์ให้เช็คก่อนว่ามันจริงหรือเปล่า เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมี fake news เยอะมากนะครับ fake news พวกข่าวปลอมอะเยอะมาก บางทีก่อนจะแชร์ในเช็คนิดนึง บางทีมันเป็นเรื่องที่ scam อะคำว่า scam แปลว่าเรื่องหลอกลวงนะครับ เช่น คนนี้ลำบากมากเลยโอนเงินไปช่วยเขาเถอะอะไรเงี้ย ปรากฏว่าจริง ๆ คนนั้นไม่ได้ลำบากจริง ที่ผมพูดแบบนี้ผมไม่ได้บอกว่าห้ามโอนเงินไปช่วยใครนะครับ จริง ๆ แล้วการโอนเงินไปช่วยคนเนี่ยดี แล้วผมทำเป็นประจำด้วยนะ แต่ว่าเช็คนิดหนึ่งเช็คนิดหนึ่งเพราะว่ามันก็มีแนวมิจฉาชีพที่เข้ามาแฝงอยู่ในหลาย ๆ เรื่องนะครับ แล้วบางทีมันก็ อาศัยช่องว่างความสงสารหรืออะไรอย่างเงี้ยพอสมควร แต่ผมทำนะครับ ผมทำแล้วผมก็แชร์ ผมก็แชร์ แต่ว่าผมก็ค่อนข้างจะ concern เหมือนกัน เพราะว่าไอ้สิ่งที่ผมแชร์ไปเนี่ยก็ต้องมั่นใจนะครับว่า มันไม่ได้เป็นการหลอกลวงนะครับ โอเคมาถึงข้อที่ 5 นะครับ เมื่อเราต้องตัดสินใจว่าจะใช้เวลากับใครบางคนเนี่ยลองถามตัวเองว่าคนนั้นทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นหรือไม่ จริงๆ การใช้เวลากับใครบางคนเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนนะ เป็นเพื่อนเป็นอะไรสักอย่าง หรือเป็นคนที่อาจจะอยากจะไปทำความรู้จักหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย แต่เช็คนิดนึงว่าคนกลุ่มนั้นเนี่ยคุณใช้เวลาเขาเยอะแล้วเนี่ย คุณจะเป็นคนที่ดีขึ้นหรือเปล่า ดีขึ้นไม่จำเป็นต้องแบบว่าฉันจะคบเฉพาะคนที่ให้เงินฉันหาประโยชน์ให้ฉันไม่ใช่นะ แต่เป็นดีขึ้นอย่างเช่นเขาทำให้เราได้คิด เขาทำให้เรามีกำลังใจ เขาทำให้เรามีความสุข อะไรก็ได้นะครับว่าดีไม่ได้แปลว่าต้องเงินอย่างเดียวนะครับ เพราะนั้นเนี่ย ใช้เวลาได้ครับ แต่เขาประโยคนี้มันสะท้อนให้เราเห็นความสำคัญของเวลาครับ ไม่ใช่ อยากใช้ก็ใช้โดยที่ไม่ได้คิดอะไร จะมี moment นั้นบ้างก็ได้นะ moment ของการทำตามใจตัวเอง ฉันอยากจะทำฉันไม่ต้องคิดเยอะก็ได้ แต่ว่าถ้าใช้ moment แบบนั้นเยอะๆเนี่ย เราจะเสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่ควรเสียเยอะ เอออาจารย์พูดแบบนี้แปลว่าเราไม่ควรดูซีรีส์หรือเปล่า ผมยังดูเลย เอาอาจารย์ดูซีรีส์มันไม่ได้ทำให้เราดีขึ้นนะทำไมอ่ะ ดีนะ ผ่อนคลายแล้วก็เป็นคนที่ดีขึ้นนะ คนที่ดีไม่ได้แปลว่าคนต้องทำงานตลอดเวลานะ แต่ก็ไม่ใช่เอียงไปเยอะ เช่นดูมันจนไม่ทำงาน ดูมันทั้งวันทั้งคืน ไม่ไปทำงานอีกแล้ว ลางานไปเลย ลาออกไปเลย ดูซีรีส์อย่างเดียว ก็อย่าไปถึงขนาดนั้นนะครับ ข้อ 6 ครับ ทุกอย่างมีทางเลือกครับ ไม่ว่าทางเลือกเหล่านั้นจะดีหรือไม่ก็ตาม คือเราบางทีเราชอบคิดปิดประตูให้ตัวเองนะว่าเออเราไม่มีทางเลือกเราเลยต้องทำแบบนี้ จริงๆเขามีนะ มีนะ เราจะไม่ทำหรือเราจะทำมันขึ้นอยู่กับเรา แต่ว่าเราก็ต้อง trade off trade off แปลว่าเราก็ต้องชั่งน้ำหนักนะครับว่าถ้าทำผลดีคืออะไรผลเสียคืออะไร ถ้าไม่ทำผลดีคืออะไรผลเสียคืออะไร แล้วสุดท้ายเนี่ยบางทีการเลือกเนี่ยมันก็ได้อย่างเสียอย่าง ถ้าไม่ทำมันดีอย่างนี้แต่มันก็เสียอย่างนี้ ถ้าทำก็อีกแบบนึงนะครับเขาบอกมันมีทางเลือกหมด ไม่ว่าทางเลือกนั้นจะดีมากน้อยแค่ไหนก็ตาม หรือไม่ดี บางทีทั้ง 2 อันนะจะทำหรือไม่ทำก็มีแต่ไม่ดี แต่ไม่ดีมันก็ไม่เท่ากันนะจะไม่ดีมากหรือไม่ดีน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองเปิดโอกาสให้ตัวเองคิด อย่าเพิ่งไปปิดประตูกับตัวเองว่าเราไม่มีทางเลือกนะครับ ข้อที่ 7 นะครับก็บอกเขาเขียนไว้นะ ผมสรุปมาครับคือบอกว่าถามตัวเองว่าเรื่องไร้สาระเรื่องใดที่ตอนนี้เป็นอุปสรรคกั้นขวางเราไม่ให้มีสุขภาพดีมีความสุขและประสบความสำเร็จ nonsense น่ะเรื่องไร้สาระ คือบางทีเนี่ยเราไม่เคยถามตัวเองนะแล้วเราก็รู้สึกว่าทำไมฉันทำอะไรไม่เห็นสำเร็จเหมือนชาวบ้านเลยทำไมฉันทำอะไรแบบสุขภาพฉันไม่เห็นดีเหมือนกับเพื่อนฉันเลยทำไมฉันไม่มีความสุขล่ะ แต่มันมีเรื่องบางเรื่องเนี่ยเออถ้ามันเป็นไม่ใช่เรื่องไร้สาระมันเป็นความจำเป็นเนี่ยโอเคเข้าใจนะ ความจำเป็น มันบีบคั้นทำให้เราไม่มีความสุขในบางเรื่องไม่ประสบความสำเร็จในบางอย่าง สุขภาพไม่ดีในบางครั้งอะไรเงี้ย แต่บางทีเนี่ยมันเป็นเรื่อง nonsense ผมยกตัวอย่างเช่นการกิน junk food ผมนี่ต้องไม่ได้พูดว่าคนตัวเองดีเลิศหรูนะ ผมก็เป็นครับ แต่มันเป็นเรื่อง nonsense คือเรื่องไร้สาระจริงๆนะการกิน junk food เนี่ยไม่ได้เป็นสาระสำคัญของชีวิตเลย ไม่มีใครบังคับเรากิน junk food เลยใช่ไหม แต่อันเนี้ยมันคือตัวขวางทำให้เราสุขภาพดีน้อยลง คือผมไม่ได้บอกห้ามกินเลยไง แต่บางทีกินแล้วติด ติดแล้วก็กินกินแล้วก็ติดน้ำหวานอีกแบบหนึ่งนะอันนี้ขอแชร์นิดนึง ผมก็ติดนะน้ำหวานชอบไงกินแล้วมันอร่อยนะ แต่ว่าการกินน้ำหวานเยอะๆเนี่ยมันก็ทำให้เราอ้วน นะน้ำตาลขึ้นไม่ดีต่อสุขภาพแน่ๆครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรา list ออกมาไอ้เรื่องไร้สาระแบบนี้ลดลงได้ลดลงนะครับไอ้เรื่องความสุขเหมือนกันนะบางทีเราไปยึดติดผมเคยเป็นเหมือนกันนี่เอาประสบการณ์ตัวเองมาเล่าให้ฟังนะครับ ไปยึดติดกับบางเรื่องบางอย่างว่าทุกอย่างฉันต้องทำเอง ฉันจะไม่ปล่อยให้คนอื่นทำเด็ดขาด แม้แต่ที่ผมเคยเล่านะ อย่างงานวิจัยบางสมัยผมหนุ่มๆนะเป็นอาจารย์ใหม่ๆเนี่ยผมไม่ให้ใครมาแตะงานวิจัยผมเลยนะ ผมทำหมดตั้งแต่ ทุก step ที่เกี่ยวข้องงานวิจัยยื่นไปแจกแบบสอบถามผมก็ไปแจกเอง บินไปแจกแบบสอบถามต่างจังหวัดเข้าไปครับ ทำเองหมดครับไม่มีครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การทำแบบนี้มันไม่ได้ทำให้เรามีความสุข แล้วจริงๆมันเป็นตัวขัดขวางการประสบความสำเร็จเราด้วยนะ สิ่งที่ดีกว่าคือเรา train คนขึ้นมาครับ แล้ว allocate หรือว่ากระจายงานให้กับคนที่เราเชื่อมือ แน่นอนการ train คนขึ้นมาเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้ตามใจเราหรอก เขาก็ไม่ได้เก่งเท่าเรา เพราะถ้าเกิดเขาเก่งเท่าเราเขาก็มาเป็นแบบเราแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องยอมรับว่าบางอย่าง มันต้องใช้เวลามานานกว่าที่เราคิด แต่ดีกว่าครับที่เราจะไม่ train ใคร อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราได้คิดนะว่าถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จ เราอยากจะประสบความสุข เราต้องทำอะไรบ้างนะครับ ก็วันนี้คงประมาณนี้นะครับ หนังสือเนี่ยชื่อว่า The Year of No Nonsense นะครับ เขียนโดยคุณ Meredith Art Atwood นะ Meredith Atwood ผมว่าเป็นหนังสือที่อ่านแบบเพลินๆ ผมอาศัยอ่านก่อนนอนนะครับ เดี๋ยวนี้เวลารีวิวหนังสือจะมีคนถาม โดยเฉพาะการรีวิวในเพจ เพราะว่าเมื่อวานเคยเล่าให้ฟังแล้วว่า พอรีวิวในเพจเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาคิดว่าผมขายหนังสือ พอขายหนังสือเขาก็จะมาถามว่าซื้อที่ไหนซื้อที่ไหนซื้อที่ไหนก็เพราะผมไม่ค่อยรีวิวแล้วถามว่าจะไปซื้อที่ไหนนะ แต่ว่าหลักๆหนังสือนะ ภาษาไทยนะ ทุกเล่มอะ ร้านหนังสือทั่วไปครับ ร้านในอินร้าน C1 ร้าน B2S มีหมดอะ เพราะผมปกติหนังสือภาษาไทยผมก็ซื้ออยู่ 3 ร้านนี่แหละนะครับ ถ้าไม่นับหนังสือที่ได้มาจากสำนักพิมพ์นะครับ ถ้าหนังสือภาษาอังกฤษ 2-3 ซอสครับ เมืองไทยนะผมก็ซื้อหนังสือภาษาอังกฤษจากเมืองไทยจะได้ไม่มีค่าชิปปิ้งคือค่าส่ง คิโนคุนิยะบ่อยสุด นะครับ ถ้าไม่ใช่คิโนคุนิยะ ถ้าไปที่ร้านนะก็เอเชียบุ๊ก แต่ถ้าเกิดจะสั่งเนี่ยจะสั่งในไทยก่อนเพราะว่าค่าส่งมันถูกกว่า ก็จะไปสั่งที่คิโนคุนิยะ นะครับหรือเอเชียบุ๊กก็ได้นะครับ แต่ถ้าไม่นั่นก็ไอ้งานไอ้ Big Bad Wolf ซึ่งรู้สึกเพิ่งจัดไปมั้งครับ หรือตอนนี้จัดอยู่ก็ไม่แน่ใจนะ แต่คิดว่าคุณว่าเพิ่งจัดไปนะครับ ไม่งั้นก็ไปนู่นแหละครับ สั่งผ่าน Amazon นะครับ Amazon ก็คือร้าน หนังสือ เข้าไป amazon.com นะครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.